สวัสดีเพื่อนๆครับ พิเศษใส่ข่าวเพิ่มข้อมูลเติมแนวคิดกับศิรวิทย์ชัยเกษม อี พี นี้นะครับเราจะว่ากันด้วยเรื่องของผงชูรสปลอม ผงชูรสอ่ะผงนัวหลายคนเรียกผงนัวที่หลายคนชอบกินแล้วก็มันจะไปอยู่ในอาหารประเภทแบบส้มตำยำอะไรเงี้ยอาหารแบบแซ่บๆมันต้องใส่ผงชูรสมันจะได้นัวๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะปลอมครับมันมีของปลอมนะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ออกมาอยู่พอสมควรเหมือนกันว่ามีการปลอมผงชูรส มีทั้งปลอมแบบเป็นสารอย่างอื่นเลยอ่ะแล้วมาทำมาทำเลียนแบบเป็นผงชูรสกับเอาสารตั้งต้นที่เวลาเขาจะทำเป็นผงชูรสจริงๆเนี่ยในยี่ห้อดังๆเนี่ยคือไปปลอมยี่ห้อเขาแต่ว่าก็เป็นสารที่จะทำผงชูรสชูรสนั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีคุณภาพไม่มีมาตรฐานเงี้ยใส่มากใส่น้อยก็ไม่รู้ซึ่งกินเข้าไปมันอาจจะเป็นอันตรายกับร่างกายของเราได้นะฮะอย่างล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆนะเมื่อเมื่อวานอ่าเมื่อวานเนี่ยกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าบกปอสเขาไปบุกทลายเลยเป็นแหล่งผลิตแล้วก็เป็นเครือข่ายแล้วก็เป็นแหล่งจัดจำหน่ายผงชูรสปลอมอันนี้เขาปลอมยี่ห้อดังนั่นก็คือยี่ห้ออายิโนะโมโตะอ่าเป็นที่รู้จักอยู่แล้วแล้วก็เป็นเจ้าตลาดด้วยคือไปปลอมของเขาคือทางอายิโนะโมโตะเขาก็ไปเขาเขาก็รู้แหละเขาก็เลยสืบตามสืบก็ทำงานร่วมกับทางกับตำรวจนะฮะแล้วแล้วไปจนไปเจอแหล่งต้นตอว่าอีเจ้าเนี่ยปลอมปลอมแล้วปลอมแล้วทำไงมันส่งขายในตามร้านแบบหาบเร่แผงลอยอย่างเงี้ยในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียงใกล้เคียงปทุมคืออะไรล่ะฮะกรุงเทพมหานครเห็นไหมบางที่ที่แบบขายกันทั่วๆไปอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้ไงว่าเอ้ามีของปลอมด้วยอย่างเงี้ยฮะไปปลอมของเขาซึ่งก็เป็นสารที่เป็นเป็นผงชูรสจริงๆนั่นแหละแต่ว่าไม่มีการควบคุมมาตรฐานแน่นอนว่ามันก็ผิดกฎหมายด้วยแล้วมันก็อาจจะเป็นอันตรายกับร่างกายเราถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปเยอะๆใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยอยากจะให้ดูในภาพนะฮะแหล่งผลิตที่เขาไปทลายเนี่ยดูอุปกรณ์เขาที่ทำสิฮะมันมันได้มาตรฐานตรงไหนเนี่ยมันเหมือนเหมือนทำในบ้านน่ะเหมือนทำในบ้านไม่ได้ทำเป็นโรงงานเลยทำง่ายๆแบ่งบรรจุใส่ถุงแล้วก็ขายอะไรกันไปดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วใครกินไปแล้วที่สำคัญใครกินไปแล้วก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราไปซื้อของที่ของจริงหรือของปลอมก็ไม่รู้นะครับอันนี้ตำรวจเขาก็ฝากเตือนมาเหมือนกันทีนี้เนี่ยนะครับเราต่อยอดเราต่อยอดจากข่าวนี้นะครับผมก็ให้เอ่อไปค้นข้อมูลมาเรามาดูตรงนี้หน่อยนะครับเพื่อนๆนะฮะผงชูรสเนี่ยผงชูรสแท้นะครับมันคือโมโนโซเดียมกลูตาเมตโดยพื้นฐานเนี่ยสารนี้จะถูกใช้ในการปรุงแต่งอาหารทั่วๆไปอยู่แล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นสารที่มีโซเดียมชนิดหนึ่ง ส่วนผงชูรสปลอมเนี่ย ผงชูรสปลอมคืออะไร เขาจะเอาสารบอแรก ที่เขาเลิกใช้ไปแล้วนะ สารบอแรก สารโซเดียมเมตาฟอสเฟตแบบนี้คือลักษณะมันจะเป็นเกล็ดๆตกผลึกคล้ายๆกัน เหมือนกันมาก ถ้าดูด้วยตาเปล่าแทบจะแยกไม่ออก ไอ้พวกที่ปลอมมันเอาของปลอมอย่างเงี้ยแหละมาทำซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปในเชิงของรสชาติ ที่เวลาเราปรุงรสออกมาแล้วเอาจริงๆมันก็จะไม่เหมือนกันนะแต่บางทีเรากินไปเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าอันนี้ของจริงหรือของปลอมยิ่งถ้าเราไม่ได้ทำเองเราไม่เห็นเราก็ไม่รู้ด้วย และที่สำคัญนะฮะพอเป็นของปลอมปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะครับกินเข้าไปในปริมาณที่มากจนเกินไปเนี่ยนะฮะมีสิทธิ์ที่จะเป็นอันตรายถึงชีวิตครับ นี่ฮะฝากเตือนเอาไว้เลยนะครับข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับทานมากเกินไปอะไรที่เป็นของปลอมเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะผงชูรสปลอมเนี่ย มันจะเป็นอันตรายถึงชีวิตทีนี้วิธีการทดสอบนะครับคร่าวๆนะฮะเราจะทดสอบเบื้องต้นได้ยังไงอันนี้ตอนนี้ใครมีที่บ้านนะครับของคุณพ่อคุณแม่หรือของคุณป้าคุณตาคุณยายตอนนี้นะฮะลองเอามาทดสอบได้ง่ายๆนะครับตักใส่ช้อนขึ้นมาตักใส่ช้อนขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไฟลนเปิดไฟแช็กลนก็ได้นะครับพอเปิดไฟลนปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นของ ของของจริงถ้าเป็นของจริงนะฮะถ้าเป็นผงชูรสของจริงเนี่ยก็คือมันก็จะละลายแล้วก็ไหม้ไปเลยก็จะมีคราบไหม้ อ่าติดอยู่ที่ช้อนแต่ถ้าเป็นของปลอมปุ๊บมันละลายแล้วมันก็จะเป็นคราบขาวๆอ่ะแล้วก็เกาะอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะไม่ละลายอีกเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสารที่เป็นของปลอมอ่ะสารบอแรกซ์หรือว่าโซเดียม เมตาฟอสเฟตเนี่ยพอมันเผาด้วยความร้อนแล้วเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นผลึกสีขาวแล้วมันก็ไม่ไม่ละลายเพราะว่าสารสองชนิดนี้เนี่ยมันจะทนความร้อนสูงอันนี้เราทดสอบง่ายๆได้ที่บ้านว่าเอ๊ะตกลงที่บ้านมีที่กินอยู่ทุกวันเนี่ยคุณแม่ทำส้มตำอุ้ยแซ่บจังเลยนัวจังเลย ใช่ผงชูรสจริงไหมอันนี้เราลองเราลองทดสอบเองได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับอันนี้ก็ต่อยอดจากข่าวที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าเขาไปบุกจับ ทลาย โรงงานทลายแหล่งผลิตที่เป็นผลิตผงชูรสปลอมแต่ว่าเป็นในลักษณะของการ จากข่าวนะเป็นลักษณะของการปลอมยี่ห้อดัง แต่อย่าลืมว่ามันมีปลอมอีกแบบหนึ่งคือแบบปลอมแบบปลอมไปเลยอะเอาอะไรก็ไม่รู้เอาสารอย่างอื่นเลยมาทำเป็นผงชูรสแล้วก็ขาย บางทีกินไปก็ไม่รู้นะฮะด้วยความปรารถนาดีนี่คือพิเศษใส่ข่าว อี พี นี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะที่เข้ามาดูคลิปนี้กันจนจบนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปใน อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ